สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok Online ครับเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ วันนี้มาตีบวก boost นะครับผมนะหนึ่งร้อยคู่นะ ซึ่งไม่ใช่ boost ผมด้วยนะ อ่า มีคุณอรชุนนะครับผมนะจากกิลเอ็กโซติกนะครับผมนะ ก็ หมายผมตีให้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจัดเลยร้อยคู่ เดี๋ยวดูว่ามี บวกเจ็ดเนี่ย มาให้เห็นหรือเปล่า อืม แต่ผมว่าเดาๆแล้วน่าจะบวกเจ็ดสองคู่ดูทรงแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไล่เรียงไป มีรูอยู่ร้อยกว่าในคลังอีกสองร้อยเดี๋ยวลองดู ตีไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะ ตีบวกห้าไปเลยดีไหม อ่า เดี๋ยวผมจะ เนี่ย ตีแบบเนี้ย ถ้ามันแหกมีสี่ค้างไว้ ผมก็จะขึ้นห้าเลย โอ้โห อะไรวะน่า เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์มาสองทีติดคืออะไรวะ เออ มันไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่า เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์มาสองทีติดเลยสามที ถ้าเป็นหินตีคอร์สเนี่ย รวยไปแล้วนะ ถ้าเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ของหินตีคอร์สนี่คือรวยไปแล้ว เซตนี้ก็เอาออกมาทีละยี่สิบค่อยๆส่องกันไป โอ้โห เอาขึ้นบวกห้าเลยแล้วกัน บวกยากแน่เลยมันเห็นเราเอามาเยอะหรือเปล่าผมว่ามันยิ่งมีเยอะมันยิ่งกินเราเยอะหรือเปล่า ต้องรอดูทีละยี่สิบ โอ้โห เอ้ยสิบเปอร์เซ็นต์มันมาบ่อยมากเลยนะ หมดไปจะสิบคู่แล้วยังไม่เจอบวกห้าสักคู่เลย เออ ปกติก็จะตีบวกสี่คาไว้ เอ้ยเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์แหกอีกแล้วมันคืออะไรวะ โอ้โหจะเห็นบวกห้าสักคู่หนึ่งนี่เสีย เสียบูทไปเก้าคู่อ่ะ กว่าจะเห็นบวกห้าสักคู่หนึ่งนี่พอๆก็บวก พอๆก็บวกกิจแล้วผมว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวไล่ ตีไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละเซตเนี่ยมัน ได้บวกห้ากี่คู่เนาะโหแล้วก็จะบวกหกติด จะได้เห็นบวกเจ็ดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะผมว่าร้อยคู่เนี่ย เดี๋ยวตีไปเรื่อย โอ้โห แหกรัวๆอันนี้คือยี่สิบคู่นะ อ่าที่เอาออกมาจากรถเข็นเนี่ย ได้บวกห้ามาสองคู่โอ้โห คือ คือทำไมมันตีอ่ะสามคู่แล้วอ่ะดีขึ้นมาหน่อย ตีบวกห้าเอาตรงก็ยากเหมือนกันนะ อืมตีบวกห้าผมว่ายากเหมือนกันนะ กว่าจะแบบ พ้นสิบเปอร์เซ็นต์ไปได้ ต้องมาลุ้นหกสิบเปอร์เซ็นต์อีก อ่ะโอเคถือว่ากราฟนี้ พอได้อยู่ บวกห้าสี่คู่ ไม่ใช่กรัมยี่สิบคู่ ออกมาทีละยี่สิบคู่นะ อ่าเดี๋ยวไปดูยี่สิบคู่หน้าว่าจะ ได้บวกห้าในกี่อัน อ่ามาครับ รอบนี้มีบวกห้าแล้วสองคู่เหมือนเดิม แต่ได้บวกสี่ เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็แหกที่ <laughs> แต่ก็แหกเยอะเหมือนกัน อ่าบวกห้าคู่ที่สามมาแล้ว อ่ามาแล้วสี่คู่ บวกห้าสี่คู่เอ้ยห้าคู่ปะ เอาห้าคู่เฉย เอาห้าคู่แล้วนะผมนับผิดว่ะ มาสักหกคู่กำลังดี โอ้โห รอบนี้ได้ไม่ถึงแปด เฮ้ยมันรัวๆเลยนะ มันแหกสี่คู่ติดหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรของมันวะ เออโอกาสติดหกสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่พอตีบวกแล้วมันแหกห้าทีติดเลยงงเหมือนกันนะ เออ อะไรปะ ยี่สิบคู่รอบสามนี่ได้ห้าคู่เองนะ ไปเหลืออีกสองรอบ จะลุยทีละยี่สิบคู่ใกล้ละใกล้ได้ไปดู ขึ้นบวกหกบวกเจ็ดละ ผมว่า ยี่สิบคู่รอบที่สองเนี่ยดูดีหน่อย เพราะว่าผมได้บวกห้ามาแล้วสองอันแล้วก็บวกสี่ติดบ่อยอยู่ บวกสี่ติดบ่อยอยู่ แต่ไม่รู้จะได้เกินสี่คู่เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า อ่าคู่ที่สามมาแล้ว อ่าคู่ที่สี่ ผมว่าน่าจะได้เกินสี่คู่ น่าจะได้เยอะกว่าอันที่แล้วหน่อย สักห้าคู่หกคู่กำลังดีไป อ่าห้าคู่แล้วได้ลุ้นคู่ที่หกรอบนี้ อ้าวหกคู่ สวยสวยสวย รอบนี้มาดี เจ็ดคู่เฮ้ย แปดคู่ไปเลยเปล่าแค่นั้นแหละ แปดคู่ไปเลยดีกว่ามั้ง เอ้ยแปดคู่ว่ะโอ้โห สี่ยี่สิบ ยี่สิบคู่ของรอบที่สองนี่ได้บวกห้าแปดคู่นะสองเท่าของอันที่แล้วนะอันที่แล้วผมแหกเยอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคไปลุยต่ออีกยี่สิบคู่รอบสามนะ มีทั้งหมดร้อยคู่เนี่ยยี่สิบคู่น่าจะได้ประมาณห้ารอบนะร้อยคู่ โอเคลุยต่อ อ่ารอบที่สี่โอ้โหรอบนี้ก็แหกเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ได้บวกห้ามาค่อนข้าง กี่คู่อ่ะ ได้สองสามสี่ ได้บวกห้าแล้วสี่คู่อืมยังไงก็ไม่แย่กว่าไปไปกว่าอันแรกหรอกเอาห้าคู่แล้ว อ่า ไม่มีแย่เกินสี่คู่ไปถือว่าโอเค <laughs> อ่าหกคู่เอ้ยสวยดูดูดี รอบนี้ดีกว่าที่แล้วที่แล้วได้ห้าใช่ไหม รอบนี้ได้ หก โอเค ไปเดี๋ยว เหลือยี่สิบคู่สุดท้ายนะก็จะครบร้อยคู่แล้วนะเดี๋ยวมาดูมาลุยบวกหกกันแล้วเดี๋ยวดูมีเจ็ดบ้างหรือเปล่าโอ้โห คือกว่าจะได้บวกเจ็ดนี่คือต้องแบบ เอาร้อยคู่มาแบบ ต้องใช้ร้อยคู่ในการหาบวกเจ็ดเลยนะเนี่ย ซึ่งแบบบวกเจ็ดไม่ง่ายเหมือนกันนะ เออ ซื้อเอาง่ายกว่าผมว่า ไปลุยต่อ อ่ะมายี่สิบ ยี่สิบคู่สุดท้ายนะบวกห้าก็ มาเท่าไหร่สองคู่เหรอ ผมตีเองก็ลืม เอามาสามคู่และบวกห้า อันนี้ก็เดี๋ยวตียาวเลยอ่ะสี่คู่สวยดิ สี่คู่แล้วบวกห้ายังพอเหลือบวกสี่อยู่ ยากอยู่นะ ไม่ได้อยากคิดถึงบวกหกกับบวกเจ็ดเลยอะถ้าบวกห้ามัน คิดยากขนาดนี้ เอ้ยสวย กี่คู่แล้วเนี่ยลืม นี่หกหกคู่แล้วนะ หกคู่แล้วว่ะ โอ้โห อ้าวเจ็ดคู่สวย ยี่สิบคู่ รอบที่ห้านี่ได้เจ็ดคู่นะ อ่ะเดี๋ยวออกมาเลย เดี๋ยวมาดูว่ามีบวกห้าทั้งหมดเนี่ยจากร้อยคู่เนี่ยบวกห้าทั้งหมดได้กี่คู่นะ ก็ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบคู่อุ้ยโอเคนะ เกือบเกือบหนึ่งในสามของอันที่เอามานะอืมถือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อยคู่นะเหลือสามสิบคู่ โอเคมา เดี๋ยวมาดูสามบวกห้าสามสิบคู่เนี่ยจะมีบวกหกสักกี่คู่ แต่คลิปวิดีโอนี้จะมีบวกเจ็ดให้เห็นหรือเปล่า ดูกันเลยดีกว่า คู่แรกก็มาแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย คู่แรกก็มาเลยนะ เออเอาดิ เราคัดไว้ในรถเข็นเลย เราติดแล้วคัดไว้ในรถเข็นเลย คู่แรกมาแหละ ผมอยากได้สักห้าคู่ อ่าอยากได้บวกห้าคู่ ผมว่าบวกห้าคู่น่าจะได้ลุ้นบวกเจ็ดอยู่ ต้องหลังยายแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ติดยากไม่แปลกเลยเพราะว่าบวกห้าก็ติดยากอยู่แล้ว บวกสี่ขึ้นห้าก็ยากอยู่แล้ว เออ ถ้าบวกหกมันจะติดยากผมว่าไม่ค่อยแปลก บวกเจ็ดเนี่ยโอ้โห ยิ่งแล้วเลย โอ้เดี๋ยวนี้จะจะเอาบวกหกบวกเจ็ดจะเอาบวกเจ็ดสักคู่หนึ่งต้องใช้ร้อยคู่เลยเหรอเนี่ย ดูเอาแล้วกันความแหกแหกไปแล้วห้าคู่ติด เอาละมา มา คู่ที่สองมาแล้วดิ คู่ที่สองเขามาแล้วดิ ขออีกสามคู่เว้ย มาเร็วก็ย่อมดี ปงเปงปงเปง แหกสามรอบเมื่อกี้แหกห้าใช่ไหม รอบเมื่อกี้แหกห้าถึงจะติดอันนี้แหกสามแหละเราต้องแหกให้ครบห้า แหกสี่ แหกอีกคู่ใช่ไหมถึงจะมา แหกห้าอ่ะครบแล้วว่ะให้แหกครบแล้วดิ มันต้องบวกหกแล้วใช่ไหม โอ้โหแหกเจ็ด อะไรวะไอ้แหกหกเลย เออแหกหกไอ้แหกหกมาเว้ย แหกหกมาเว้ยสามคู่แล้ว ได้เห็นบวกเจ็ดหรือเปล่าวะเออปกติตีเดี๋ยวนี้ตีบวกตีอะไรไม่ค่อยเห็นบวกเจ็ดแล้วนะผมเนี่ย แหกไม่เกินหกเว้ยแหกหนึ่งแล้วเว้ย เฮ้ยมาดีแหกแค่หนึ่งพอเอาผมว่าบวกหกห้าคู่ที่อยากได้เนี่ย มีผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้เพราะยังเหลือบวกห้าอีกเยอะยังไงมันต้องติดบ้างแหละไอ้สิบกว่าคู่เนี่ย ยังไงมันต้องติดอีกคู่อ่ะ ผมว่าได้ลุ้นอ่ะ ผมว่าน่าต้องมี ผมว่าต้องมีบวกเจ็ดบ้างแล้วล่ะ เรียกทรงแหกสองเว้ย แหกสามเว้ย แหกสี่ แหกได้อีกสองนะแหกได้อีกสองนะ เฮ้ยแหกสี่พอรอบนี้เอาเด้ครบแล้ว บวกหกห้าคู่อุ้ยอาจจะมีอีกสองคู่ไหมเนี่ยบวกหกอ่ะ อาจจะมาได้อีกสองคู่เลยนะ เฮ้ยมา บวกหกสองคู่ติดต่อกันเลยเฮ้ย top form จัด top form จัดรอบนี้ ผมว่าเดี๋ยวได้เห็นแล้ว เด้ มาแน่บวกเจ็ดอะมาแน่ รอดูชื่อเลยบวกหกมาอีกเว้ยเอ้ย กินไปแค่อันเดียวว่ะกินไปแค่คู่เดียวบวกหกให้อีกแล้วว่ะ บวกหกเจ็ดคู่เฮ้ย อาจจะมีบวกหกแปดคู่เลยนะ อาจจะมีคู่ที่เอาอีลูหมดโอ้โห มากลับมาต่อกันแม่ขาดตอนเลยนะเมื่อกี้ มีขาดตอนเลยสูตรหลังยายกำลังมาเลยโห ไป เฮ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิพักช่วงไปได้คู่ที่แปดเลยว่ะโอ้โหมาดิ บวกหกแปดคู่ อันนี้มันไอ้สี่คู่นั่นแหละถ้าไม่ติดมันคือการตีล่อเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ไปเจอบวกเจ็ด ต้องเห็นผมว่าต้องเห็นนะ บวกเจ็ดในโอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในห้าผมว่า โอกาสตีแปดครั้งเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละหนึ่งในห้าใช่ไหม เพราะว่าเราตีเนี่ย ไอโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรมันยังมาแบบ ไม่หยุดเลยนะ อืมโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมาไม่หยุดเลยนะ แต่ห้าขึ้นหกนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออสวยมาดิ เก้าคู่เฮ้ยตั้งเป้าไว้ห้าคู่แต่ได้โบหกเก้าคู่เอาดิ เอาดิครับเอาดิครับ คู่แรกไปเลยดีกว่ามั้งยายชื่อขึ้นแบบ ประกาศทางเซิร์ฟไปเลยเท่ๆ ให้เขารู้ไปเลยเฮ้ย ตกใจตัวเองเหมือนกัน ไปแล้วคู่แรกคู่ที่สองต้องมาแหละ บวกเจ็ดขอหน่อยสามสองหนึ่ง เออ เอาดิ และเขามาแล้วดิ มีโอกาสได้สองคู่นะ มีโอกาสได้สองคู่นะ เอาดิครับ แล้วบวกเจ็ดคู่แรกมาแล้วดิ เฮ้ย แล้วมาไวอย่างนี้ยังไง มาไวแบบนี้ยังไง สองคู่หรือเปล่า เฮ้ย สุดหลังยายมันได้เรื่องว่ะคลิปวิดีโอนี้นะ ได้เรื่องไหมเล่า เออ เอาอีกคู่ คู่เดียวไม่พอโหร้อยคู่มันทุนต้องเท่าไหร่ใช่ไหม ทุนสิบกว่า เอ็ม เลยนะ ถ้าไปขายคู่ละแสนเนี่ยผมเผื่อได้คู่ละแสนห้าด้วย ติดบวกเจ็ดแค่คู่เดียวไม่คุ้มเลย เอาตรง ไหนๆมาแล้วต้องสองคู่สามคู่ ถือว่าอุ่นใจนะที่มันติดไวเนี่ย <laughs> ถ้ามันไม่ติดตั้งแต่แรกนี่คือแบบ โอ้โห ลุ้นแบบมาตีฟรีนะ ขออีกสักคู่ ลั่นเซิร์ฟไปเลยละกันคู่ที่สองแค่นั้นแหละ ลั่นเซิร์ฟไปเลยละกัน แค่นั้นแหละ อ้าวเจ้าของมาแล้ว เจ้าของมาแล้ว <laughs> เจ้าของถึงก็ต้อง ต้องมาเลยเห็นประกาศ บูธสองคู่เลยเจ้าของ ต้องมารอเดลเลยวะ ว่ายังไง คู่ที่สามหรือเปล่า เอา ดูเอาละกันร้อยคู่เลยจะมีคู่ที่สามเลยสามสองหนึ่ง โอ้โห แต่ถ้ามันจะติด ถ้ามันติดต่อเนื่องกันเลยมันก็จะน่าเกลียดไปนะผมว่าก็ต้องมีเว้นช่วงกันบ้าง เอาละว่ายังไง คู่ที่สาม สามสองหนึ่ง เอ้าเอ้ยคู่ที่สามดิเฮ้ย เอ้า โอ้โห top form จัดบวกเจ็ดสามคู่เอาดิ อันนี้คือคุ้มแล้ว ถ้าไปขายคู่ละ ห้า เอ็ม นะ สิบห้า เอ็ม ยังไงทุนประมาณสิบกว่า เอ็ม ถือว่า ถือว่าคุ้มแล้วนี่กำไรอีกทีนึงเนี่ย ต้องอีกคู่ อีกคู่นึงเนี่ยกำไรแบบจ๋าๆเลย อยู่ใน top form จริงว่ะ ประกาศลั่นเซิร์ฟไปเลยอีกทีนึงสามสองหนึ่ง เอ้าเอ้ยสี่คู่เอาดิ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยบวกเจ็ดสี่คู่ อะไรวะน่า คือตีต่อเนื่องเลยนะบวกเจ็ดติดต่อกันสองคู่เลยเฮ้ย ถ้าติดเอ้ยถ้าบวกเจ็ดอีกอีกคู่หนึ่งนี้ติดกันสามคู่นี่คือแบบ เขาจะเกลียดผมว่าคนในเซิร์ฟอะ <laughs> เฮ้ยรอบนี้ top form จัด สามสองหนึ่ง โอ้โหนึกว่าจะมาคู่นึกว่าจะมาห้าคู่เกินอันนี้เกินไป โอ้โห ไป ทำการเดลเจ้าของเขา ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปตีบูธนะครับผมร้อยคู่ได้บวกเจ็ดมาทั้งหมดเนี่ยสี่คู่โอ้โหถือว่าคุ้มๆเลยอุ้ยได้ค่าจ้างตีมาด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามมาด้วยละกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับโอเคไปละ โอ้โห ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะ โอ้โหมีเจ้าของเขาให้บวกเจ็ดผมมาคู่หนึ่งเลยนะ แล้วก็ให้เงินมาอีกสาม เอ็ม โหใจดีมาก เอาจริงเขาไม่ได้อะไรเลยนะนะ ทุนในการตีเขาก็สิบกว่าแล้วอะถ้าไปขายเนาะโอ้โอเค ขอบคุณมากครับผมนะ เป็นสปอนเซอร์ช่องเลยแล้วกันนะ ขอบคุณคุณอรชุนด้วยครับผม